ใครนะครับที่มีข้อความหรือมี แอปอะไรที่ส่งมาบอกว่าให้เราไปตอบคำถามหรือทำภารกิจแล้ว พอทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้ของรางวัลได้เงิน แล้วขอเลขบัญชีของอะไรไปนะครับ บางทีไอ้พวกนี้นะครับมันจะใช้วิธีการในการแยบยลมาก โดยการทำ สลิปปลอมหรืออะไรปลอม หรือการเข้าถึงฐานข้อมูลเราในการที่ให้เราโหลดแอปบางตัวเนี่ยแล้วมันสามารถที่จะเด้งข้อความเข้าไปในเครื่องเราได้ว่ามาจากธนาคารตามบัญชีของเราเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอเราโดนมันหลงกลปุ๊บมันก็จะบอกว่าบัญชีเราได้เงินมาต้องเสียภาษีต้องโอนตังค์ให้มันพวกนี้หลอกลวง 100% นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเงินอะไรที่ได้มาง่ายๆอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไม่งั้นเราจะเดือดร้อนเงินไม่ได้คืนแถมยังต้องเสียเงินในการติดตาม ถ้าทำใจได้ก็ทำใจไปเลยครับหาใหม่เพราะว่า เส้นไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพโดยเฉพาะเมื่อเงินเข้าปุ๊บมันก็จ่ายไปที่อื่นทันที งั้นก็ระมัดระวังกันนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะเพราะเวลาที่เราโอนไปเนี่ยบัญชีที่ว่าเนี่ยก็เป็นบัญชีที่โดนหลอกให้เปิดหรือรับจ้างเปิดอีกซึ่งจะตามตัวหาต้นตอเนี่ยค่อนข้างจะยากมากยังไงก็ฝากทุกคนไว้ให้น่าคิดนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาด้านกฎหมายอะไรก็โทรมาปรึกษาทนายกรได้ที่เบอร์ 0971308451 นะครับทักแชทตอบช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนถามมาเยอะแล้วแอป อย่าง TikTok เนี่ยตอบได้วันหนึ่งไม่กี่คนมันล็อกในการตอบเอาไว้ว่าถ้าเราตอบเยอะคงกลัวเราเหนื่อยยังไงก็ถ้าชอบใจก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยนะครับสวัสดีครับ